เดี๋ยวเราจะพามาชมผลงานของปุ๋ยลิกนินไฟที่สวนทุเรียนทรัพย์อนันต์นะคะอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีทำใบฟื้นต้นแล้วสะสมอาหารแล้วดอกไม่พอต้นเขาบริหารจัดการยังไงนะคะ ให้ดอกมาดีนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงระยะขึ้นเกล็ดแล้วค่ะ วิกฤตหนักแบบนี้เรามาดูกันว่าเขาจัดการยังไงให้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ เริ่มต้นด้วยการฟื้นต้นทำใบด้วยชุดทำใบแบบเต็มสูตร จากนั้นเข้าสู่ช่วงสะสมอาหาร เราจะใช้เป็นสูตร 3 ขั้วเหนียว และเมื่อพบกลุ่มตาดอกมา 30-40%เราจะเพิ่มสูตร 55 เพื่อพัฒนาตาดอกและเร่งตาดอกให้มาอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ หลายสวนตอนนี้ค่ะอาจจะมีปัญหาดอกมาบ้างไม่มาบ้าง แต่บอกไว้เลยนะคะว่าสวนนี้ดอกมาพอต้นและเกินต้นอีกด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เริ่มเข้าสู่ช่วงระยะขึ้นเกล็ดและไข่ไก่ ก็ยังเดินด้วยสูตร 3 ขั้วเหนียว เมื่อผ่านระยะไข่ไก่เข้าสู่ช่วงระยะที่ปลอดภัยแล้ว จะเปลี่ยนมาใช้เป็นสูตร 2 ขยายลูก เพื่อช่วยในการขึ้นลูกสร้างภูเบ่งภูปุ๋ยลิกนินไฟ ใช้ง่ายไม่มากตัว ไม่ต้องเติมปุ๋ยหรือฮอร์โมนตัวอื่นเพิ่ม เพียงใช้ร่วมกับเทคนิคการบริหารจัดการของสวนที่ดี ผลผลิตออกมาดีแน่นอน ส่วนทุเรียนทรัพย์อนันต์ใช้ปุ๋ยลิกนินไฟมายาวนานกว่า 10 ปีแล้วค่ะ ได้ผลผลิตดีอย่างต่อเนื่อง จนตอนนี้พี่วิทยากลายเป็นตัวแทนประจำอำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ไปแล้วค่ะ ปุ๋ยลิกนินไฟจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีจำหน่ายใกล้บ้านท่านแล้วนะคะสำหรับท่านไหนที่ต้องการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต อย่าลืมเปิดใจเพราะปุ๋ยลิกนินไฟคนใช้จริงเท่านั้นถึงจะรู้ค่ะ